สวัสดีนะครับผม มาพบกับเพชรกล้ามีดหมออีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ มีดควานช้างนะครับของหลวงพ่อเดิมหนึ่งเล่มแล้วก็ของหลวงพ่อรุ่งหนึ่งเล่มนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา และเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม ครับวันนี้นะครับผมนำมีด เป็นแบบควานช้างนะครับของหลวงพ่อเดิมหนึ่งเล่มแล้วก็ของหลวงพ่อรุ่งหนึ่งเล่มเป็น ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ มีดยุคต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับ ที่นับวันจะหายากขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะครับมีดขนาดใหญ่นะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับก็อย่าลืมติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมพูดคุยกันได้นะครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับผมไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมแอดไลน์มาได้เบอร์นี้นะครับ ครับผม ชมเล่มแรกกันนะครับ เล่มนี้นะครับฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่ สิบหก นิ้วครึ่งนะครับ ครับใบยาวอยู่ที่เก้านิ้วนะครับผมด้ามไม้ฝักไม้นะครับ นะครับผม เห็นไหมครับการแห้งการยุบตัวของไม้นะครับเก่าๆนะครับ ที่ทุกวันนี้จะ แทบจะไม่มีนะครับนี่ครับขออนุญาตซูมเข้ามานะครับเพื่อท่านจะได้ดู ใกล้ๆนะครับดูชัดเจนนะครับว่าการยุบ การแห้งของไม้แห้งแบบธรรมชาตินะครับผม นี่นะครับ กันรัดด้ามตรงนี้เป็นเหล็กนะครับจากเหล็กดำนะครับผม นี่ครับคราบไข่ของเหล็กนะครับ คนท่าน เจ้าของเดิมนะครับท่านเก็บรักษาอย่างดีนะครับถึงแม้จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ท่านดูแลเก็บรักษาอย่างดีเลยนะครับ นะครับแหมรัดฝักตรงนี้นะครับเป็นทองเหลืองนะครับ ครับรัดด้วยทองเหลืองนะครับเห็นไหมครับพับไว้แบบโบราณเลยนะครับเห็นไหมครับ รอยพับนะครับ นี่ครับ รัดด้วยทองเหลืองนะครับ ทุกข้อเลยนะครับ นี่นะครับจะพับไว้แบบสวยงามเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับพับ พับ ดูความแห้งความ ยุบตัวของไม้นะครับนี่นะครับ ยุบแบบธรรมชาตินะครับแห้งแบบธรรมชาตินะครับ นี่เลยครับผม ท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามมานะครับผม นี่ครับดูนะครับการยุบตัวของไม้นะครับการแห้งของเขานะครับ นี่นะครับ แห้งแบบธรรมชาตินะครับผม มีน้ำหนักเบานะครับผม ท่านผู้ชมใบมีดนะครับใบมีดยาวที่เก้านิ้วนะครับเป็นเทพสัตราจากนารายณ์นะครับ แต่ แต่ตรงปลายเขานะครับจะออกแบบมา คล้ายๆมีดขุดว่านนะครับผมนะครับ นะครับรอยร่องนะครับ เห็นไหมครับคราบไข่ธรรมชาติจับนะครับผม นี่นะครับ เป็นลายจากนารายณ์นะครับ ครับอักขระพระคาถานะครับผม ลึกนะครับตอกได้สวยงามนะครับ ตอกได้ลึก นี่นะครับดูคราบไข่นะครับจับตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ คราบไข่ความเก่านะครับ คราบไข่จากธรรมชาตินะครับที่จับอยู่นี้นะครับ อักขระพระคาถานะครับ นะโมพุทธซ้อนนะครับนะโมพุทธยะนะครับ นี่นะครับทรงของเขานะครับเห็นไหมครับมันจะก้ำกึ่งคล้ายกันกับมีดทรงขุดว่านนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะย่อส่วนลงให้ดูนี่นะครับเห็นไหมครับ เขาจะไม่แหลมนะครับจะออกทรงมาคล้ายๆมีดขุดว่านนะครับ แต่ เป็น จักรนารายณ์ครับ ซึ่งลายนี้จะหายากนะครับทุกวันนี้ นะครับ ครับ ดูข้างนะครับ แห้งนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับผม เก่าๆเดิมๆนะครับผม เผื่อท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับผมสอบถามได้นะครับ นี่นะครับ ชมเล่มที่สองนะครับเล่มนี้นะครับเป็น มีดควานช้างของหลวงพ่อรุ่งนะครับเล่มนี้ความยาวอยู่ที่สิบห้านิ้วนะครับส่วนใบมีดอยู่ที่เก้านิ้วเช่นกันนะครับยาวเท่ากัน กับของหลวงพ่อเดิมนะครับนะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ นี่เป็นเหล็กนะครับรัดด้วยเหล็กนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นพีเนียมนะครับเป็นโลหะ นะครับ ไม่ใช่เหล็กนะครับ อันนี้ไม่ใช่เหล็กนะครับคือ แม่เหล็กนี่จับไม่ได้นะครับเหล็กดูดนี่ไม่จับนะครับเพราะว่าไม่ใช่เหล็กนะครับ เห็นไหมครับดูความเก่าของเขานะครับ ยาวฝักลมด้ามอยู่ที่สิบห้านิ้วนะครับ ส่วนใบมีดอยู่ที่เก้านิ้วนะครับ ถือว่าเป็นมีดควานช้างนะครับของหลวงพ่อรุ่งนะครับผม นี่ครับดู ความเก่าของไม้นะครับ การแห้งของเขานะครับ สวยงาม นี่นะครับ นี่มีดยาวอยู่ที่เก้านิ้วนะครับเห็นไหมครับเสมาเปลวเพลิงนะครับ ร่องเลือดมีสองร่องเลือดนะครับ ลึกนะครับ นี่ครับตรงปลาย มีดก็มี เสมาเปลวเพลิงนะครับ นี่ครับอักขระพระคาถานะครับ สันมีดหนานะครับ ฝังตะกรุดไว้เก้าดอกนะครับนี่นะครับ ข้างกันแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอน แน่นทุกข้างนะครับ เสมาเปลวเพลิงนะครับผม ท่านใดสนใจแล้วครับก็อย่าลืมนะครับสนใจเล่มไหนนะครับทักทายมานะครับโทรมาที่ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สามนะครับผม ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ